ทุกคนวันนี้เราจะมาอยู่กับใน ในหน้านี้นะเราจะมาลองของทุกประเภทในในประเภทอะไรนะ other คืออะไรวะ คือประเภทของ other ไม่น่าใช่เราอาจจะอ่านผิดต่างหากมา อย่าเสียเวลาเลย เราจะมาอันแรกอันนี้อะไรวะ เป็นเป็นกล่องอะนะ ที่ทำอะไรโคตรง่ายเลย ดูเหมือนไม่มีอะไรใส่ อันนี้เป็นบาเรลคือคนจะเตะไม่ออก โอ้โห อันนี้คืออะไรเนี่ยเค้กฮะ เค้กเค้กคนยังกินไม่ได้เออโอเคเราเราไม่เถียงแล้วกัน อันนี้ tea box อันนี้คือแบบ เอ้ยไม่ อันนี้คือชานะ เป็นเป็นชาที่คนก็กินไม่ได้เออเออเปล่า อันนี้คือ metal rod เอาไว้ในใช้ในการสร้างบ้านหรืออะไรก็ตามเราสามารถขยายมันได้นะ อันนี้ wooden stick ก็เหมือนอันนั้นเลยแหละ ต่อไป wheel ก็คือ ก็คือล้อรถที่มันใช้งานไม่ได้เออ แล้วก็ต่อไปที่ยกน้ำหนัก ไม่เห็นหนักเลย ดูดิ ไม่เห็นหนักเลย โอ้ หลอกลวงผู้บริโภค ไลท์เลส นี่คือแบบเป็นเป็นเหมือนห่วงยาง อ่า เอาไว้ทำแบบนี้ได้นะครับ ไม่รู้ดิเราเอาไว้ทำอะไรนะ เอาไว้ทำงี้หรือเปล่าวะแบบแบบเล่น เล่นอะไรนะ เออ เราต้องแบบเราต้องโยนห่วงให้เขาโอ้ยไม่เข้า <laughs> ไปเถอะ ไปเล่นอย่างอื่นเถอะ chair อันนี้ คือเก้าอี้ที่ให้คนนั่งอะ ลุกซิดดิ นั่งแต่นั่งได้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เฮ้ย นั่งดีโอ้ ต่อไปฮะ อันนี้เป็น chair เหมือนกัน เป็นที่นั่งแบบ โอ้ย เป็นบ้าอะไรวะกับที่นั่งนะมันยังนั่งไม่ได้เลยโอ้ยโอ้ย ไม่ต้องนั่งให้เหมือนใครเขา อึบ อึบได้แล้ว มาต่อไป อันนี้เป็น table เป็นโต๊ะที่เอาไว้วางของได้ ต่อไปนะ เป็นของขวัญโห ของขวัญจากแฟนต้า เอ้ย <laughs> ของขวัญจากซานต้า หุ้ย เป็นเป็ด มีเสียงด้วย เอ้ย เป็ดทำร้ายคน โห โอเค เอาเป็นว่า มัน มันมีอีกปะ หุ้ย นี่คืออะไรอ่ะเอ๊บโอ้ มีของเยอะเลย หุ่นยนต์โห โห ของอันเดิม โอ้ โอ้ย โอเค อันเดิมๆนั่นแหละ ต่อไป snowman เฮ้ย snowman นี่เอาเป็นของตกแต่งนะ ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกเธอ melon cooler อันนี้เป็นทำให้สิ่งของมัน มันเย็นขึ้นนะนะ เอา เอาอันนี้ไป เอาเข้าไป มันจะทำให้ ของเย็นขึ้น ต่อไป snow block เอามาทำอะไรวะฮะ แช่แข็งคอนก็ไม่ได้ ice block เฮ้ย เอา เอาไว้นั่นหรือเปล่า แบบขอขยายยาวๆหน่อย เอาไว้เล่นเล่นสเก็ตหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย ไม่ เดี๋ยวไอไอเมลอนเราไม่ได้ตั้งใจฆ่านาย เมลอน ลื่นลื่นโอ้ย ลื่น มันลื่น มันลื่น เฮ้ย มัน มันเริ่ม มันเริ่มเปราะบางแล้ว เอาว่าต่อไป ต่อไป อันไหนว่าลืมไปแล้วเล่นเพลินเลย อันนี้ tomato เอ่อ ต่อไป water barrel นี่คือ อะไร คือเราต้องดูใช่ไหม ต้องดูเหรอฮะ เอาเราเราให้เราเข้าเฉย แล้วเราคัดไม่ได้นะฮะ ขอโทษ ขออะไรไงนี่ไง เออเราจะกด เสียเวลาตรงนี้นี่แหละ เกลียดโฆษณามาก อยาก อยากปิดเครื่องสักล้านรอบ Let try for free อันนี้เอาไว้ทำอะไรกันแน่ อ๋อ มันเป็น มันเป็นถังขยะนะ แต่เราไม่รู้เอาไว้ทำอะไร อันนี้คือ green can นี้ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมาก ข้ามไปหมดเลย sand camo plate wooden plate เอาไว้ตกแต่งบ้านทางนั้น ต่อไปครับ เอ้ย นี่คือ เอาไว้ เอาไว้โยนเล่นได้ฮะ เผื่อ เผื่อใคร เอ้ย มันไม่โยนวะ อืม เลิก teapot เออเหมือนอันนี้เลย โอ้ย นี่โคตรเทพ ฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่แป๊บนะเราเราปรับคนให้มีบุคลิกที่หลากหลายขึ้นก่อน แล้วมันเตะทำไมวะฮะ มีปัญหา ต่อไป อันนี้เอ้ย เป็นชาม เป็นชามนะทุกคน เอาไว้ใส่ของ อึ๊บ เออ ไม่ต้องเกเหมือนใครเขา ฮึบ ต่อไป brick wall อือหือ เป็นของที่ทำลายง่ายอยู่ ต่อไป brick นี่คือก้อนอิฐ อือ แรงอยู่นะ เฮ้ยติดเราไปฆ่าคนเพื่อขี้เกียจทุบแล้วนะ อิมมอริ แล้วก็เอานี่เอาเข้าไป เอาเข้าไปให้หมดเลยอะ อืมต่อไปฮะ ต่อไป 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 ชื่ออะไรวะเนี่ย เอ้ย stop animation ก่อนดิเอ้ย ขาพิการไปแล้ว อันนี้ก็ อือหือโอ้ยมันมันจะหนักนิดหน่อยฮะ อันนี้ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น ของดีแห่งเยาวราช คืออะไรไม่รู้เรา น่าจะเป็นสังกะสีหรืออะไรสักอย่าง Wooden plank นี่คือไม้ เออ ทำลายโคตรง่าย นี่ glass panel เออ ต่อไป อันนี้คือกระจกแบบ ทำลายยากขึ้น อุ้ย แต่ไม่ไม่เท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้อ่ะ แต่มันน่าจะทำลายได้นะเออ อุ้ย ทำลายครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย มันมันรู้สึกสะสะใจกว่าของอันอื่นอีก นี่อะไร ทำลายไม่ได้ เป็นลูกกลิ้งอะไรสักอย่าง ไม่รู้ทำอะไร อยาก อืม เอามาสักล้านอันแล้วมาทำลายดิ โอ้โห ต่อไปไซ ชื่ออะไรวะเนี่ยไซล็อก ทำลายก็ไม่ได้อืม นี่นี่น่าจะเป็น part ที่เละที่สุดแล้วล่ะ บาสเกตบอล เฮ้ยเฮ้ย มันมันมีเอาไว้เตะใช่ไหม มันถือก็ไม่ได้ แล้วอะไรเนี่ย ถืออะไร อืม เอามันเอาไว้เตะนะ โอ้ โอ้โอ้โห โคตรแม่นอะ เฮ้ย ทำได้จิตใจทำด้วยอะไรวะ นี่นี่ นี่เอา เตะให้ขึ้น อุ้ย เกือบขึ้น เกือบขึ้น เอาใหม่ เอาใหม่ ไปเตะ อันนี้เป็นบอลนะ เอาไว้ เอาไว้เตะ บาสก็เอาไว้เตะ ฮึบ ไม่โดนวะ ฮึบ เตะขึ้นไป <laughs> เฮ้ย โอ้โห ไม่โดน แป๊บนึงทำ ทำหนังแอคชั่นแป๊บ คือคือให้เราทำไง ไม่นะโอ้ไม่นะเราจะโดนโคตร ไออันนี้อีกแล้วเราเกลียดที่สุดเลยสิ้นสุดการรอคอย สิ้นโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยก้าวสู่ดันเจียน โคตรเกลียดนะโฆษณาเนี่ยเกลียดมากมันมันต้องกดสามครั้งเพื่อข้ามน่ะ A bit of Dungeon Dark and Darker Mobile โอ้ เกมอย่าไปเล่นเลย อึ๊บ แล้วก็ ทูต ทูตแบบสามร้อยหกสิบองศา โย เย้ โอ้ยโอ้ยล้มเลย โอ้ย ต่อไป อะไรวะเนี่ย soccer ball ครูเอาไว้เอาไว้เอาไว้เตะบอลเข้าแต่เราเตะบาสเข้าไปไงอือฮึอือฮึวู ต่อไป tennis ball นี่เอาเอาลูกเทนนิสมาเล่นดิเอาเอาออกไปให้หมดเลย เทนนิสมาเล่นเทนนิสมาแล้ว มันต้องมีคนปาคนนึงฮะแล้วก็คนนึงตี แล้วก็ ไม่ไม่ต้องทำตามกติกาจริงก็ได้นะ มาอย่างแรก อีทำไมมันโยนก้อนอิฐวะทำไมมันเก็บก้อนอิฐมามามา นี่นี่นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตบบอลเออ โอ้โห เกือบเข้าหน้าโอ้ไปโดนอะไรวะเนี่ย หืม ไม่ต้องเล่นละ ต่อไป โอ้นี่คือสิ่งของที่ ที่น่ากลัวมาก มัน ใส่อะไรเข้าไปมันก็จะสลายหมด แม้แต่ใส่อันนี้มันยังสลายด้วยกันเองเลย อืม ลองใส่อันนี้เข้าไปดิมันมันจะสลายไหม ใจของผมสลายเพราะเธอ <laughs> ไม่ เฮ้ยโดนโดนโดนแล้วโดนแล้ว เป็นไงฮะเป็นไงเป็นไง โห มันยังสลายเครื่องเดียวกันเองเลย เอ้ยอันนี้ก็คือแร็กแร็กคืออะไรไม่รู้ เคลียร์เดอร์บิดดิ โคตรรกเลย ต่อไป นี่คืออะไร อืมอุ้ยมัน อุ้ยมัน มันกราฟิกสมจริงด้วยดูดิ ชึบโคตร โคตรเกย์โคตรแข็งแกร่ง เฮ้ยลองลองตั้งดิ โอ้ โอ้โห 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 เฮ้ยโคตรแข็งแรง เฮ้ย เอามาจากไหนวะเอาได้ไงโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ย เอาเป็นว่าเลิกเล่นเถอะ รกไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้ก็อะไรไม่รู้มัน ฮุบฮุบ อันนี้ก็เหมือนเดิม Ward of Sigma โอ้โห เอาเอาไว้ตรงนี้ เอ้ย มันสามารถทำลายของที่เราอยากทิ้งได้ นี่ไม่ต้องย่อยสลายเห็นปะ เอาเอาอันนี้ไปใส่ดิ เอ้ย ไม่ ไอ้ เราไปฆ่าเพื่อนตาย โอ้ เราไม่คิดว่าเขาจะตายไง เอา อันนี้ไปฮาสกิลเนี่ย สกินขี้ขี้เกียจให้มันเป็นอมตะ โอ้ นี่คือสเปกเตอร์ โอ้ มันจะทำให้ ดูมีชีวิตชีวาและมีสีสันมากขึ้น ถ้ามีต้นไม้ในโลกนะ โอ้ โอ้ไม่ ทำแบบนี้ดิ โอ้โห ทำไมมันไม่ตั้งวะ ไม่ โอ้ มา ต่อไปแคคตัส เฮ้อเอามาย่อยสลายก่อนได้ไหมไอ้ไอ้พวกเนี้ย รู้สึกว่ามันเป็นแบบ ขยะล้างโลกแล้วน่ะ Zoom Activity Slow Motion Slow Motion ปรับน้อยๆอ่ะ แคคตัส นี่คือแคคตัส แล้วก็เมมีเมลอน แคคตัสมันจะแบบดูดูเกย์เกิน เอ้ย ปิดเสียงก่อนเลยมาอะไรเยอะขนาดเนี้ยฮะ อยากอยากฆ่ามันตายว่ะ มัน มันยิง ad เยอะเกิน ยิงโฆษณาจนคนไม่อยากเล่นอ่ะ คนรายงานหมดเซิร์ฟอ่ะ เป็นเกย์คนละทาง เดินคนละเส้นบนถนนคนละทาง เออเราเห็นนะว่าเราเห็นนะว่าคนคนเขาชอบฉีดยาที่แคคตัสแล้วแคคตัสมันจะกลายเป็นคน ไม่เห็นมีเลย เออ หลอก อย่าไปทำตามเถอะ หลอกคน หลอก เมอันนี้ก็เมลอน แล้วก็ pumpkin แล้วก็ corn แล้วก็แอปเปิลไม่มีอะไรมาก นี่คือ apple tree ถ้าเราเขย่ามันมันจะ เออ เอาเอาออกมาออกมา เอาแอปเปิลมา เฮ้ยโหโอ้โห เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แล้วจากนั้นนี่คือต้นไม้ธรรมดา บัต บาม เฮ้ย อยากได้ coconut ว่ะ coconut coconut มา เอา coconut มา เอ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ เอ้า coconut หาย เป็นบ้าเลยวะเนี่ยเจอแต่ธรรมชาติ อืม แล้วก็ dragon fruit โอ้เพิ่มมาใหม่เลยเนี่ย จบแล้วทุกคน เย้ โอเค เอาเป็นว่าบ๊ายบายทุกคนฮะ พอแค่นี้ก็เถอะ อืม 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 วอลเปเปอร์เรา <laughs> วอลเปเปอร์เราทำอย่างกับเป็นเอไอ้นั่นเลยไปแล้วไปแล้วไม่พูดเยอะ